โอเคไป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 
เข้าเลย
จำ
มาแล้วครับมาแล้วครับห้องไหนครับห้องไหนครับห้องนี้เหรอไป
ห้องไหนห้องไหนเออห้องไหนวะห้องไหน ห้องไหน
โดนไอเด็กขี้หมุนเลย
เอ้ย
โอ้ยห้องไหนเนี่ย
เฮ้ยยิวไฟมัน โอ้ยจิว
<laughs> ไปเลยไอ้น้อง
ไม่มียามาโตะ
น่าจะประมาณ100 โลได้บอกแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยยามาโตะแม่งแพงจัดอะ
เอาของดีเท่านั้น
มาแล้วครับมาแล้วครับเอาไงต่อ
ไปเราจะมา speedrun มา speedrun speedrun
ไปไปไม่ต้องอะไรมากมาเอาคอนเทนต์ครับ
โอ้เน็ตดูเน็ตดูเน็ตดู
เฮ้ย
ได้เลยเราจะรีบที่สุด
อ๋อไอ้เหี้ยประตูแม่ง
ตอนนี้เรากำลังรีบ
โคตรนานเลย
ตอนนี้เรากำลังรีบ
speedrun ครับ speedrun speedrun ครับ
รีบอยู่ เรากำลังรีบอยู่
เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ
รีบกันเถอะ
กูพร้อมเข้าตู้ตลอดเวลาตอนเนี้ย
อะไรรีบกันดีกว่าไปไป
เอออยู่ไหนวะ
กูพร้อมเข้าตู้แล้วเนี่ย
เราต้อง speedrun เรามีเวลาจำกัดแค่2 นาที มา มา มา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 
เฮ้ยเฮ้ย เว้ย ไอ้สายไม่มีคนตัดหน้ากู
เดี๋ยว
ใครตัดครับผมไม่รู้เรื่อง
โอเคไปแล้ว อ้าวตายแล้วเหรอไม่เป็นไร
มันมีคนเข้าตู้แรกก่อนกูอ่ะมันอยู่ดีแม่งก็เดินมาจากไหนไม่รู้เข้าตู้แรกก่อนกูเลยอ่ะ
ตู้ไปมึงอ่ะ
เข้าแบบอยู่ดีก็เข้าไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูกำลังกดเข้าพอดีเลยอ่ะ โว้ยไม่หนุกเลยไอ้เหี้ย
สอง
ไม่บอกกูมันต้องกดค้างไอ้เหี้ยกูก็กดแป๊บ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 เนาะไอ้เหี้ย
โอ้ย จะโผล่มาทุกห้องไม่ได้นะอีก
อ้าวจะเล่นใหม่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปครับ
เอาใหม่โอเคเอาใหม่
โอเคเห็นแนวทางเล่นกันยัง
คีโมครับคีโมครับไม่เชื่อครับคีโม
จำหน่อย
ไปเลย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 
ตามใจ ตายไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะตายอีกรอบให้ดูเนี่ยไอ้เหี้ย
กี่ตัวแล้ว
Speed run เลย
แหมโอ้ยตายกูคิดว่าไอ้วาจะตายงงกว่าเดิม แม่งบอยคนหนึ่งแม่งตายหน้าประตูเลยกูเกลียดเลย
แม่งมันมีใครมันมีหมาตัวไหนไม่รู้อะแม่งตัดหน้ากูอะไอ้เหี้ย
ขอโทษ ฮะต่อไปกูจะไป มาปะ มามา มา
เอาแล้วไอ้น้อง ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยกู
โอเคไปละ
เอาแล้วกูออกไงอะ อ๋อออกงี้
ออกกดออกกดเดินหน้า มันก็
โอ้ย ประตูไหนอะ
ก้มหน้าเข้าไว้ก้มหน้าเข้าไว้
ปิดมา
เฮ้ยเฮ้ยของดิของดิของดิ
เนี่ย
38ใช่ปะ
ใช่ ไม่มีดอก
กูลังท้ายอยู่ไอ้น้อง
ตรงดี ก้มหน้าไว้
เอาห้องไหนอะ
โอ้ยเหี้ยมึงมาดักอะไรหน้าตรงนี้วะเนี่ยกูเจ็บ
เออ เข้าตู้เลย เข้าตู้เลย กูจับชิงมึงได้แล้วไอ้น้อง
ไปแล้วเหรอ
ไปต่อไปต่อไป
ฮะไหน โคตรเกลียดไอ้นั่นอ่ะตอนจ้องหน้า
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยข้างล่าง ผมหน้าผมตาไม่
ก้มหน้าก้มตา
มองตีน
เงยหน้าไม่อายฟ้า มองหน้าไม่อายดิน
มี
เปิดเปิด
มองตีนไม่มองหน้า โอ้ย
ไม่ใช่เพราะเขินนะ เห็นหน้าเห็นหน้าเห็นไหม
ไม่ใช่เพราะเขินหน้าหล่อเกิน
ไม่อยากมองหามองแล้วกูตายแน่เลย ระวัง มา
เข้าตู้เลย ไอ้น้อง
ตามตัวด้วยกัน
เป็นที่อะไรชอบวน
ดูทำตัวดูทำตัว
ดูดิดูทำตัว ดูทำหน้าทำตาดิเฮียชอบวน
ระวังระวัง
ตีนไม่มองหน้า
ไม่มองหน้า
ตีน
กูจะพูดคำว่าระวังกลับมานะเพราะมันมีผีสองตัว
ไอ้เฮีย มองตีนเลยเนาะ
พูดแค่คำว่าระวังกลับมา ถ้าระวังจะแปลว่าไอ้ตัวแดง แต่ถ้ามาแสดงว่า
เฮ้ย ไอ้สัตว์มันตัดหน้ากูอีกแล้วเฮีย
ไอ้ตา
โอเคไป
ไอ้สัตว์ยัดแม่ตัดหน้ากูอีกแล้ว
อาหารอีสา น
ไม่ชอบเลย
อาหารอีสาน
ไม่ใช่หรอก
มองตีนไม่มองหน้า
มองตีนนะ
มองตีนไม่มองหน้า
ระวังระวังระวังเฮ้ยมันมานะระวัง
<laughs> ไม่ได้แอมกูหรอกไอ้น้อง
มันอยู่ตรงมุมห้องฝั่งซ้ายระวังมันอย่าหันตรงไว้ตรงไว้แล้วตรงไปตรงแล้วตรงไปเลย
ไปเลยน้องรู้ละ
เฮ้ยระวัง
อ้าว เอ๊ะ
ไม่มองหน้า มองตีนไม่มองหน้า
โอ้ยเหี้ยมันว้ามาทางนี้ มา
แค่นั้นแหละมองตีนไม่มองหน้า
เข้าตู้แล้วไอ้น้อง ไม่ได้แอมหรอก เข้าตู้แล้วไอ้น้อง ออกเลย
มาครั้งเดียวมาครั้งเดียว
มองตีนไม่มองหน้า
มองตีนไม่มองหน้ามองตีนไม่มองว่ารอดเสมอ
ระวัง
ต้องมองคนกับเกงขาที่เดินอยู่ด้านหน้า
มองควยมัน
เออใจเย็นเพื่อน
ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วที่ เขา
ไม่มา
เข้าเลยน้องเข้าเลยน้อง ไอ้เหี้ยวน
มีการกลับ
ดูดิ เชี่ยชอบวนไอ้สัตว์
โอ้ยถูกไม่ได้ดูเวลาใช่ไหมแล้ว โอ้ยระวังโอ้ยเชี่ยโดนเลย
กูเดินติดอะไรอ่ะ
มันไม่มีนาฬิกาหรอชิบหายแล้ว
มองตีนไม่มองหน้าจอแดงเมื่อใดนั่นแหละข่าวตายของเรา
อืม
ระวังระวังระวัง
เข้าตู้ละเข้าตู้เลย
ตาย
เข้าตู้เลยน้อง เฮียชอบวน
โอ้ย
ไม่ได้แอมกูหรอกไอ้น้อง
ไม่มีตู้บันไลแล้ว กูตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว กูมีหรือวะกูรวยบ้านกูรวย กูมีหรือวะ
เราอยู่ไหนกันวะไอสัตว์
มี Robux เหมือนกัน มี29 Robux
มี30
เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันวะไอสัตว์กูมองไม่เห็นอะไรเลย
29
เกิดใหม่ได้กูเก่ง
มาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไปมาแล้วมาแล้วไอ้น้อง
กูถ่ายรูปไปแอคตามก่อน
เปิดดิ
เปิดเข้าไปเร็วเปิดเข้าไป
ออกอือ หน้าไอวินไอ้น้อง
ไม่เห็นได้ achievement เลย
กูได้ achievement อะ
ว่ามึงแย่งใช่ไหมกู
กูพูดจริง กูพูดจริงกูได้ achievement นะ
มึงแย่งไอชิเมนกูเหรอ
กูไม่รู้
30 Robux กูว่า
กดกูแรกได้เหรอ
กูได้ achievement บอกแค่นั้นแหละ
ก็ค่อนข้างเป็นกลาง 4 นาที
<laughs>